มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีเมษไพ่ใบแรกที่จับได้ท้าวเวสสุวรรณใบที่สองหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ใบที่สามพระแม่ธรณี ก่อนอื่นเลยครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับช่วงระหว่างที่ผ่านมาได้ไปทำบุญที่ไหนบ้างนะคุณผู้ชมนะไปทำทานที่ไหนบ้างครับไปวัดวาอารามที่ไหนบ้างบางคนเขารอไพ่รัตนะนะเขาบอกแหมอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะ นั่งรออาจารย์เนี่ยนะแหมเป็นเดือนเลยจะได้ดูซิว่าอาทิตย์นี้เดือนนี้จะไปไหว้ที่ไหนลูกๆเขาก็โอ้โหสามัคคีชุมนุมเลยแหมอย่างกับวันลูกเสือชาวบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะจะได้ไปไหว้พระกันเพราะว่าเขารอไพ่รัตนะไพ่ใบแรกครับคุณผู้ชมครับท้าวเวสสุวรรณ ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมในขณะที่ฝนตกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามากรุงเทพได้เอาเป็นต่างจังหวัดก่อนเพราะว่า FC ต่างจังหวัดผมเยอะนะเขาก็จะเข้ามาถามว่าอาจารย์แล้วหนูอยู่ต่างจังหวัดหนูจะทำยังไงนะคุณผู้ชมครั้งนี้ท้าวเวสสุวรรณครับใกล้บ้านคุณผู้ชมสะดวกตรงไหนไหว้ตรงนั้นทำบุญที่วัดนั้นการทำบุญเนี่ยนะคุณผู้ชมนะผมจะบอกให้นะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำแพงนะทำแค่แบบว่าเอาเราไม่เดือดร้อนอ่ะไม่ใช่พอทำเสร็จแหมฉันอยากได้หน้าจังเลยเดี๋ยวจะใส่ซองสัก500สักพันเชียโชว์เลยโชว์นอกซองก่อนให้เขาเห็นแบงค์500แบงค์พันซะหน่อยแหมกลับมานี่เสียงเจียวไข่ก้องแก้งก้องแก้งเลยนะไม่เอานะถ้าแบบนั้นไพ่รัตนะไม่ได้นะไพ่รัตนะนี่คอนเซปต์ของเรา5 บาท 10 บาทพออย่าไปทำเยอะคุณผู้ชมแต่จงทำด้วยหัวใจเวลาเราทำบุญไม่เยอะเนี่ยนะฮะไม่ใช่ไม่เยอะเราทำบุญเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปเสียสตางค์เยอะเรากลับมาแล้วเราไม่คิดนะ ไม่คิดถึงเรื่องความทุกข์ไม่คิดถึงเรื่องว่าแหมฉันเสียดายตังค์จังฉะนั้นผมถึงบอกเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกครั้งเลยนะครับเวลาเราทำบุญเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปทำเยอะแต่ว่าให้เราทำด้วยกำลังของเราเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเรามีกำลังน้อยเราก็ทำน้อยเรามีมากเราก็ทำให้พอสมควร ไม่ใช่ว่ากลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวมันจะซีเรียสไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญของชาวราศีเมษครั้งนี้ถ้าใครมีโอกาสเดินทางนะฮะสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์คุณผู้ชมเดินทางไม่เกิน2 ชั่วโมงคุณผู้ชมมา และที่วัดสุทัศน์เนี่ยเขาจะมีน้ำมนต์คืนวันเพ็ญ คุณผู้ชมอย่าลืมเช่าบูชาผมจำไม่ได้ว่า20 บาทหรือ30 บาทเนี่ยนะ คุณผู้ชมเอาไปอาบหน่อยแล้วไปปะพรมบ้านเรือนคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ปะพรมบ้านเรือนแล้วคุณผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งไม่ดีที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยบางทีบ้านมันร้อนรุ่มนะครับใช้น้ำมนต์เนี่ยพรมไล่สิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป ไม่ว่าเป็นเสนียดจันไรทั้งหลายคนคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายที่มันปกคลุมอยู่ในบ้านของเราใช้น้ำมนต์วัดสุทัศน์เนี่ยแหละคุณผู้ชมพอเหลือสักหน่อยคุณผู้ชมเอามาลาดหัวลาดตัวหน่อย ให้เกิดพลังงานดีๆขึ้นกับบ้านของเราและ พรอันเป็นมงคลนะครับนานับประการจะบังเกิดกับบ้านของเราใบที่สองหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ครั้งนี้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมมีโอกาสเดินทางไปวัดสแกไปสักการะบูชาหลวงปู่ดูสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชม ไปสวดมนต์ที่นั่นนะครับแล้วแต่เราจะสะดวกเลยแต่ว่าถ้าใครสวดมนต์ในพระคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูอยู่แล้วคุณผู้ชมก็สวดต่อไป สวดตามกำลังวันนี่แหละวันนี้พรุ่งนี้อาจจะบอกว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยสวดทุกวันเลยไม่เห็นผลไม่เห็นรวยไม่เห็นอะไรสักทีครั้งนี้คุณผู้ชมปรับวิธีคิดใหม่คุณผู้ชมต้องคิดว่าการสวดครั้งนี้เป็นการเจริญสติเป็นการเจริญภาวนาเพื่อที่ทำให้เรามีจิตที่ว่างมีจิตที่นิ่ง และอานิสงส์มันจะมาเองครับ มันเหมือนกับว่าเราสร้างบ้านนะคุณผู้ชมมันไม่เสร็จในวันเดียวหรอกครับมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเดือนนี้สำคัญจริงๆเมื่อดาวเสาร์เข้ามาโคจรสถิตในดวงชะตาของชาวราศีเมษแล้วคุณผู้ชมอย่าได้ประมาทเด็ดขาดเวลาจะทำอะไรทุกครั้งต้องมีสตินะครับแล้วชาวราศีเมษครั้งนี้มันมาด้วยดวงมาด้วยโชคมาด้วยลาภเหมือนสมัยก่อนเนี่ยยายผมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อน คนแถวบ้านผมเนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสมัยก่อน7ใบเอ้ย7ไอ้มันมีเลข7ตัวนะตอนผมเด็กๆอ่ะโอ้โห2ตัวตัวเดียวยังถูกยากเลย แกถูกรางวัลที่หนึ่งแกมาเล่าให้ยายผมฟังแกบอกว่า เนี่ย ยายผมก็ถามเฮ้ย เอ็งไปทำไงวะเอ็งไปบนแบบไหนวะเอ็งถึงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าก่อนไปซื้อเนี่ยเขาฝันเห็นนะฮะศาลพ่อปู่เนี่ยเขาฝันเห็น พ่อปู่เขาก็มาบอกว่าเนี่ยพ่อปู่เขาเอาของมาให้เขาบอกเอ้ยมึงแบมือมึงแบมือพอแบมือเสร็จพ่อปู่แกก็หยิบมูลนะฮะหยิบขี้เนี่ยแหละหยิบอุจจาระเนี่ยมาใส่มือตื่นเช้าแกไปซื้อลอตเตอรี่ พอแกไปซื้อลอตเตอรี่ปุ๊บแกถูกลอตเตอรี่1ใบ โหมันก็ดังดิแถวบ้านผมแกก็ดังดิว่าแกถูกลอตเตอรี่พอเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะฮะแกก็มาเล่าให้ยายผมฟังว่าเนี่ย นอนอยู่เนี่ยพ่อปู่ก็มาหา ยายผมถามเฮ้ยจริงเหรอวะแล้วพ่อปู่เขาว่าไงกับเองวะ เขาบอกว่าเนี่ยกูให้ขี้มึงแล้วเนี่ยมึงกำขี้มาให้มึงเนี่ยเดี๋ยว สักพักถ้ามึงทำตัวไม่ดีไม่อยู่ในศีลในธรรมนะกูจะเอาขี้ที่กูให้มึงเนี่ยกลับหมดเลย คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่ถึงปีเงินแกหมด เงินแกหมดแกก็ต้องมาขายของมาเล่ขายของ จากเมื่อก่อนนะโอ้โหเวลากินอะไรทียายผมยังแซวเลยสมัยก่อนแหมข้าวบ้านนี่กินไม่ได้เลยนะต้องออกไปกินข้าวหน้าตลาดออกไปกินข้าวหน้าวัด กับข้าวกับปลานี่ทำเองไม่ได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะที่ผมบอกเพื่อนสมาชิกอยู่เสมอแล้วบอกทุกครั้งเลยครับชาวราศีเมษ เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยหรือเวลาเราประสบความสำเร็จอะไร แต่ละอย่างเนี่ยอย่าได้พลาด จงอยู่ในทำนองคองธรรมจงอยู่ในศีลในธรรมให้ดีแล้วคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะ ไอ้อุปสรรคตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเลยหลายท่านดูดวงชะตากับผมประสบความสำเร็จเยอะนะครับ ผมบอกเลยเยอะมากและแกก็หายกันไปเลยนะ จากปกติเนี่ยดูกันทุกเดือนทุกอาทิตย์นะฮะวันเว้นวันแกก็เครียดอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็หายไปผมก็ยังนึกในใจว่าเฮ้ยสงสัยเขาดูดวงกับเราเขาคงไม่ประสบความสำเร็จ อย่างล่าสุดอีกเจ้าหนึ่งนะฮะแกอยู่อุทัยธานีแกบอกผมอาจารย์ หายไปเลยเนี่ยช่วงนี้นะหนูทำงานนะเก็บเงินไม่ค่อยได้เลยผมถามคำถามแกกลับเข้าไปเลยนะ ไม่ได้สวดมนต์ใช่ไหม แกก็หัวเราะฮือๆบอกอาจารย์ช่วงนี้หนูไม่สวดมนต์เลยแต่หนูก็ทำทานเหมือนที่อาจารย์บอกทุกวันนะหนูทำบุญหมาแมวโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือเด็กผู้ยากไร้ทุนการศึกษาหนูทำทุกวันเลยนะวันละเท่านี้ที่ละเท่านี้เท่านี้แต่หนูไม่ได้สวดมนต์ ผมก็เลยถามกลับไปว่า และจำได้ไหมก่อนหน้าที่เราจะประสบความสำเร็จเราค้าขายดีเราสวดมนต์ทุกวันเลยแล้วเงินมันเข้าตลอดเลยใช่ไหมแกบอกจริงอาจารย์แต่ช่วงนี้หนูไม่ได้สวดมนต์เลยผมไม่ได้สวดมนต์เลย ฉะนั้นคุณผู้ชมครับชาวราศีเมษเมื่อไพ่หลวงปู่ดูเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชมต้องสวดมนต์นะคุณผู้ชมเชื่อผม แล้วง่ายๆเลยไพ่รัตนะไม่ได้มาบอกไม่ได้มาหลอกคุณผู้ชมเลยโอ้ว่านี่นะอดีตชาติเป็นอย่างนี้นะอดีตชาติเคยตัดคอคนท้องนะชาตินี้ก็ต้องมารับกรรมนะไพ่รัตนะไม่มีครับ ไพ่รัตนะบอกว่าให้สร้างบุญสร้างกุศลและจงศรัทธาว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราตรัสรู้จริงและจงมีความเชื่อมีความรักมีความเคารพต่อผู้มีพระคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ รักษาตรงนี้ไว้ให้มั่นแล้วเสริมกำลังด้วยการสวดมนต์ไพ่หลวงปู่ดูเหมือนไพ่มหามงคลที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ใบที่3พระแม่ธรณีระหว่างนี้คนอยากขายที่ขายทางเยอะผมจำไม่ได้ว่ามีอยู่2ราศีเขาไปไหว้ที่พระแม่ธรณีที่ท้องสนามหลวงโอ้โหขายที่กันได้บานเลยขนมหยูกยาอาหารกะปิน้ำปลาปลาแห้งเต็มบ้านผมไปหมดคุณผู้ชมเขาค้าขายที่ได้บางคนเป็น10 ปีขายไม่เคยได้ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาที่ไหนไม่ต้องไปมีสัญญากับใคร คุณผู้ชมไปบอกพระแม่ธรณีนำน้ำมนต์เนี่ยละฮะที่ท่านบีบมวยผมเนี่ยไปประพรมที่ของคุณผู้ชมซะหน่อย แล้วอธิษฐานว่าแม่ธรณีจ๊ะอีฉันเนี่ยลำบากเหลือเกินขอให้ขายที่แปลงนี้ได้แล้วอีฉันเนี่ยจะนำเงินบางส่วนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาคุณผู้ชมไปบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราขายที่แล้วโอ้โหเกกมาเลกเกเรเลี้ยงเหล้าเลี้ยงปลากันให้มันมีงานบันเทิงลื่นลมไม่ต้องอยู่ให้นิ่งที่สุดคุณผู้ชมจำไว้นะครับวันหนึ่งวันใดชาวราศีเมษคุณมีสตังค์มากเท่าไหร่คุณต้องเก็บตัวให้เงียบมากเท่านั้น คุณจำไว้เลยนะครับนี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยแล้วถ้าวันหนึ่งวันใดพอคุณมีสตังค์มากแม้นี่ฉันถอยมอเตอร์ไซค์คันใหม่มาเลยนะแหม Honda Wave Honda Dream คันใหม่เลยถ่ายรูปโชว์ลงสื่อช่องทางหน่อยคุณผู้ชมอย่าไปทำอยู่ให้เงียบที่สุดแล้วหมั่นสวดมนต์เหมือนวันนี้ที่คุณผู้ชมขายที่ขายทางได้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จในธุรกิจของคุณผู้ชมได้อยู่ให้นิ่งและอยู่ให้เงียบที่สุด คุณผู้ชมจำไว้ครับและนี่คือหัวใจสำคัญเลยของความประสบความสำเร็จของการเข้าไปสู่เส้นชัยเส้นแห่งชัยชนะ ตรงนี้สำคัญ ตรงนี้สำคัญกับชาวราศีเมษจริงๆและชาวราศีเมษเป็นชาวราศีนักสู้ที่สุด ไม่เคยหวั่นไหวไม่เคยยอมแพ้กับโชคชะตาบางทีนั่งกินมาม่าทุกวันทุกวันแล้วแบ่งเงินส่วนหนึ่ง ไปช่วยแม่ช่วยพ่อบางทีเราฝากลูกให้ท่านเลี้ยงตัวเองยอมกินมาม่าแต่อยากให้พ่อแม่ให้ลูกอยู่แบบสุขสบาย แล้วตั้งปณิธานในหัวใจว่าถ้าไม่เด่นไม่ดังไม่รวยเนี่ยจะไม่กลับบ้าน
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยัน สนธยา จะกลับบ้านนาเมื่อตอนชื่อเสียง เรามี จะยากจะจน ก็จะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน
ชาวราศีเมษเป็นแบบนี้ ฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมวันหนึ่งวันใดคุณประสบความสำเร็จขึ้นมาไม่ต้องไปโชว์ให้ใครเขาเห็นหรอกครับว่าตัวฉันเนี่ยประสบความสำเร็จว่าตัวฉันเนี่ยร่ำรวยว่าตัวฉันเนี่ยมีกินเหลือกินเหลือใช้มีของแบรนด์เนมมีมอเตอร์ไซค์คันใหม่ออกมอเตอร์ไซค์คันใหม่มาซื้อมีทองมีหยอง50 ตังค์บาทหนึ่งไม่ต้องไปโชว์เขา อยู่ให้มันนิ่งที่สุด แล้วสวดมนต์ไป สวดไปทำทานเพื่อละจากความตนีไป ขยับขึ้นอีกนิดหนึ่งลองดูซิว่าฉันจะนั่งสมาธิได้หรือเปล่า ชาวราศีเมษทำแบบนี้และจงทำด้วยหัวใจปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมถ้าเรามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยครั้งนี้นะครับปวดเมื่อยตรงไหนปวดตัวปวดไหล่ปวดเอวปวดขาอย่าลืมน้ำมันนวดหมอหัวโตหลายท่านใช้พิมพ์มาหาผมบางคนสั่งไปถวายพระคุณผู้ชมอย่าลืมนะผมปักไว้ใต้คลิปนะคุณผู้ชมนะไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับแล้วว่าท่านเจ้าของแกเป็นคนใจดีแกชอบทำบุญแกขายของได้10 บาทแกทำบุญ11 บาทอ่ะคุณผู้ชมเคยเจอไหมอ่ะและนี่แหละครับน้ำมันนวดหมอหัวโตต้องอยู่ในหัวใจของพวกเราชาวไพ่รัตนะทุกคนนะครับด้วยบุญด้วยบารมีที่เราได้เจอกันในครั้งนี้แล้วคุณแม่แกบอกว่าแกทำบุญนะคุณผู้ชมนะแกทำบุญแกก็ขออุทิศบุญนะฮะให้กับคนที่ใช้น้ำมันนวดหมอหัวโตและคนที่รับชมช่องไพ่รัตนะกันทุกท่านเลยครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับห่มผ้าพระประธาน ใบที่สอง ทำความสะอาดหิ้งพระใบ ที่สาม ถวายน้ำโอ้โห แม่โว้ยคุณผู้ชมเอาแล้วไพ่ใบแรกไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่ห่มผ้าพระประธานซะแล้วการห่มผ้าพระประธานครั้งนี้เหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับคุณผู้ชมครับฉะนั้นไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำอะไรก็แล้วแต่บางทีอุปสรรคหรือปัญหามันเกิดขึ้นกับเราคุณผู้ชมอย่าลืมห่มผ้าพระประธานสักครั้งหนึ่งซื้อถูกๆก็ได้นะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อราคาแพง ไพ่ห่มผ้าพระประธานเนี่ยความยาวเนี่ยประมาณแค่1 หลาหรือ90 เซนผืนนึงประมาณ40 กว่าบาทคุณผู้ชมลองห่มหน่อยแล้วคุณผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้การห่มผ้าพระครั้งนี้โปรดจงช่วยเป็นเกราะป้องกันพยันอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดกับข้าพเจ้าคุณผู้ชมไปทำแบบนี้และจงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์คุณผู้ชมเชื่อเถอะครับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจใบที่2ทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อช่วงเดือนเมษาผมเชื่อว่าชาวราศีเมษหลายท่านทำความสะอาดหิ้งพระไปแล้วแต่หลายท่านยังไม่ทำหรือจะทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีคนอยู่คนหนึ่งนะฮะที่ผมรู้จักคุณแม่ท่านหนึ่งแกจะทำความสะอาดหิ้งพระทุกสัปดาห์เลยแล้วห้องพระแกห้องเบิ่มเลยนะผมเห็นนะเวลาผมไปดูฮวงจุ้ยบ้านแกนะสะอาดสะอ้านมากคุณผู้ชมไปทำเลยแล้วผมเห็นแกทำนะแกทำธุรกิจนะแกเปิดร้านขายพวกขนมไทยเนี่ยนะแล้วก็เป็นแพ็คเป็นแพ็คนะให้คนซื้อไปทำต่อไปขายต่อโอ้โหแกขายโคตรดีเลยฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะอย่าขี้เกียจนะครั้งนี้ทำความสะอาดหิ้งพระซะหน่อยอย่างน้อยเขาจะได้เปิดดวงตาสวรรค์เปิดประตูมหาสมบัติให้กับคุณผู้ชมได้ใบสุดท้ายครับถวายน้ำเปล่าครั้งนี้ใครมีสตุ้งสตังถวายน้ำเปล่าสักแพ็คหนึ่งใครไม่มีก็ซื้อขวดหนึ่งก็ได้นะครับถวายหลวงพี่นะครับหรือสามเณรนะครับหลวงปู่หลวงตาบอกท่านว่าการอธิษฐานครั้งนี้ขอให้ชีวิตเรามีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความราบรื่นและความเจริญ พรใดที่เป็นมงคลจงบังเกิดกับตัวข้าพเจ้าฉะนั้นการถวายน้ำเปล่าให้แก่พระภิกษุสงฆ์ครั้งนี้อานิสงส์เยอะนะครับคุณผู้ชมถ้าเราได้ศึกษาจริงๆหรือเราพิมพ์เข้าไปก็ได้การถวายน้ำเปล่าอานิสงส์เป็นยังไงบ้างโอ้โหมากมายเหลือคณานับครับมากมายจริงๆแล้วครั้งนี้ไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีเมษแล้วว่ามีโอกาสถวายน้ำสักนิดหนึ่ง ก่อนจากกันวันนี้ครับผมอยากให้ชาวราศีเมษที่เป็นที่รัก ของผมทุกท่านเนี่ยช่วยพิมพ์คำว่าราศีเมษให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีเมษทุกท่านครับ